ชุดทองคำชุดห้าสิบเอ็ดเนื้อสุดท้ายคือเนื้อทองแดงนะครับในเนื้อทองแดงก็เหมือนกันครับ ห่วงตันก็จะมีเส้นขนแมวอยู่สองเส้นครึ่งนะครับ ขอบเหรียญด้านบนจะมีคำว่าให้ไว้เป็นที่ระลึก ด้านล่างมีคำว่าพระราชมงคลวชิราคมโค้ดทองคำจะย้ายไปอยู่ที่ไหล่ขวาของหลวงปู่ และไหล่ซ้ายจะมี นัมเบอร์อยู่ ส่วน บริเวณสังคติจะมีโค้ด ลายเส้นคมชัดนะครับพื้นเหรียญก็ยังเป็นเส้นขนแมวเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับเหมือนกับทุกเนื้อนะครับด้านหลังเหรียญเหมือนกับทุกเนื้อ ห่วงตันก็จะมีรอยนะครับจะมีรอยมีรอยมีคล้ายๆลักษณะของการฝานนะครับ ขอบเหรียญด้านบนก็มีคำว่าเหรียญยันดวงรุ่นสยบภัยมี ยันสวนคู่นะครับและมียันดวงด้านล่างจะมีคำว่าวัดประชาราษฎร์บำรุงวงเล็บรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอบเหรียญครับก็จะเป็นรอยตัดนะครับรอยตัดและมีเนื้อเกินออกมาบริเวณขอบเหรียญนะครับซึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่นั้นแต่ละรุ่นนะครับยากต่อการปลอมแปลงนะครับ